สวัสดีครับ เช้านี้ที่ อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช ผมอยู่ที่อู่เบิ้มเซอร์วิส อาจารย์เบิ้มนั้นเป็นสมาชิกที่ทำโครงการลดควันดำเพื่อสิ่งแวดล้อมยุคต้นๆวันนี้ได้ถือโอกาสขออนุญาตมาเยี่ยมเยียนกิจการของอาจารย์เบิ้มนะครับ เพราะว่า เราจะเดินสาย ถ้า มีเวลาพอเราพยายามจะไปเยี่ยมเยียนสมาชิกทุกที่ บางท่านอาจจะไกลเกินไป ผมไปไม่ถึงต้องขอเป็นโอกาสหน้านะครับ ก่อนอื่นเราจะให้เจ้าของพื้นที่แนะนำตัวเองก่อนนะครับ สวัสดีครับอาจารย์เบิ้มครับ
สวัสดีครับ
ครับ แนะนำตัวเองด้วยครับ
ครับผม อู่ช่างเบิ้มเซอร์วิสนะครับ อยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชอำเภอเมืองตำบลท่าเรือครับ
ครับ อาจารย์เบิ้มทำโครงการ ลดควันดำเพื่อสิ่งแวดล้อมมากี่ปีแล้ว
ก็หลายสิบกว่าปีแล้วครับ
ครับ ทำก็ ก่อนที่โครงการจะเกิดด้วยซ้ำไปที่เราทำกัน
ครับรุ่นเล็กๆเลย
ตอนนั้นยังไม่เปิดเผย
ครับผม
ครับ feedback ของเจ้าของรถที่ใช้ไปแล้วมี feedback กลับมาเป็นไงบ้างครับ
ก็ลูกค้าก็ผลตอบรับดีครับเรื่องลดควันดำ
ครับ
พวกน้ำยาล้างหัวฉีดพวกนี้ครับ
ครับ
เพิ่มอัตราการเร่งดีครับผม
ครับ แล้วประหยัดน้ำมันด้วยนะ
ครับผมประหยัดน้ำมันด้วยครับ
บอก คือตอนนี้เรามีมาตัวหนึ่งแนะนำนะครับ ก็คือ น้ำยา flushing oil ก็เรียกว่าน้ำมันล้างเครื่อง ก่อนถ่ายน้ำมันเครื่องรถเราใช้เป็น10 ปี ต้องมีเกิดยางเหนียวอยู่ในเครื่องยนต์หรือ พวกตะกันต่างๆที่มันเกาะอยู่มันแข็ง น้ำยาตัวนี้สามารถ ไปละลาย พวกยางเหนียวให้เป็นน้ำแล้วก็ถ่ายออกมาทำให้เครื่องยนต์สะอาด เพราะฉะนั้นเราใช้รถนานๆเราสมควรจะทำซึ่งต้นทุนก็ไม่แพงนะ เราทำแล้วถ่ายออกมาเนี่ยน้ำมันเครื่อง จากเหนียวๆเนี่ยจะกลายเป็นน้ำใสๆมันเขาเรียกว่าน้ำที่มันไหล ได้เร็วกว่าที่ถ่ายมันเครื่องธรรมดาตัวนี้แนะนำให้ใช้นะครับเพราะว่ารถเราใช้เป็น10
ครับผม ครับ
ปีแล้ว พร้อมกับน้ำยาล้างระบบเกียร์ออโต้ ตัวนี้ ตอนนี้ได้รับความนิยมสูงมากนะครับ2ตัวนี้ ก็ จะเริ่มแซงบางตัวแล้วตอนนี้ ก็พูดถึงผลิตภัณฑ์ของ ใหญ่ยนต์จูนนิ่งนั้นเราพัฒนามา จากการทดสอบภาคสนามแล้วเข้าห้องแลบมาตรฐานสากล ถึงผลิตออกมา ตามมาตรฐานสากลนะครับ เขาจะผ่านห้องแลบส่วนผสมมี ตัวไหนที่ทำลายพวกเหล็กปีเนียมทองแดงท่อยางไอ้ตรงนั้นเราจะหลีกเลี่ยงเราจะไม่ใช้นะครับเพราะว่า สาร ที่ใช้เนี่ย เราไม่มีการทดสอบภาคสนามไม่มีวัดค่า มันก็ใช้ได้นิดเดียวนั่นเองแล้วผลระยะยาวมีปัญหาเยอะ
ครับผม
เราไม่ได้โฆษณาขายของ แต่พิสูจน์จากภาคสนามจาก การ พูดคุยกันกลับมา เป็นทิศทางบวกแบบบวก บวก A บวก B อะไรเนี่ยมันบวกบวกมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเราทำแล้วเราจะให้เจ้าของรถทดสอบภาคสนามเอง ซึ่งเราไม่รู้ได้เลยว่าเขาไปใช้งานเป็นอย่างไร เขาก็คอมเมนต์กลับมาอันนั้นเป็น ข้อมูลที่ดีแล้วก็แนะนำช่างมาในเครือข่ายเพื่อนฝูงมากมาย อย่างนครศรีธรรมราชนั้นตั้งแต่สมัยที่ผมจำไม่ผิดอาจารย์เบิ้ล ทำนั้นยุคต้นๆยังอยู่ศูนย์นิสสันอยู่
ครับผม
ตอนนั้นนะ
ครับ
ก็เหมือนหลายๆท่านที่ทำทุกวันเนี้ย ไปทำ วันหยุด เขาจะทำโครงการกัน ก็เป็นสิ่งที่ดีครับเราช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อม องค์กรใหญ่ๆตอนนี้ติดต่อเข้ามามากครับเพราะว่าโดนระงับการใช้รถ ก็ เป็นสิ่งที่ดีครับเราจะได้ ช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อม
ครับผม
การ รับงานการซ่อม ของลูกค้าแต่ละท่านเราใช้วิธีการ วิเคราะห์งานก่อนซ่อมหรือซ่อมแล้วถึงจะนำเสนอ
ก็วิเคราะห์งานก่อนซ่อมแล้วก็ บอกรายละเอียดลูกค้าแล้วก็ซ่อมเสร็จก็ได้ออกทดสอบกับลูกค้า
นั่นแหละคือสิ่งถูกต้องของรวมช่างด้วยใจ
ครับ ครับผม
คือ ทุกอู่ทั่วประเทศทุกจังหวัดจะทำแนวทางเดียวกันหมด
ครับ
ก็ผมก็ต้องขอขอบคุณแทน
ครับ
ผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับ วิเคราะห์งานเสร็จเรียบร้อยนำเสนอ
ครับผม
ถ้างบประมาณซ่อมไม่พอ เราต้องพูดคุยกันว่างบประมาณประมาณนี้
ครับ
ในเมื่อไม่พอเราก็ต้องซ่อมตัวที่จำเป็น
ครับผม
ให้เจ้าของรถนำรถไปใช้งาน เพื่อหารายได้
ครับ
หางบประมาณมาซ่อมทีหลัง
ครับ
นั่นก็คือสิ่งที่ถูกต้องนะครับ การ ทำงานอะไรก็แล้วแต่เราทำเป็นทีมมีอะไร เราช่วยเหลือกัน
ครับ
เห็นไหมห้องของเราห้องเดียวที่ไม่มีการทะเลาะกัน นะ ซึ่งแตกต่างกับ คนอื่นของเราจะไม่มีการทะเลาะกันไม่มีการส่งดอกไม้อะไรทั้งสิ้น
คนอื่น ครับผม
นะครับ เพราะว่าเราต้องช่วยกันแก้งาน ของไอ้คันที่มีปัญหาให้จบก่อน
ครับผม
แล้วก็มาคุยกันเรื่องต่อไปก็คือ วันหนึ่ง แต่ละวัน จะมี ความช่วยเหลือเข้ามาค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันแก้ก่อนตรงนี้ให้จบเพราะฉะนั้นดอกไม้
ครับ ครับ
มันแก้ปัญหารถยนต์ไม่ได้
แก้ไม่ได้
ก็ห้ามส่งนะครับตรงนี้เพราะว่า
ครับ
คณะกรรมการก็จะเข้มงวดมากตอนนี้นะครับเพราะว่า กำลังช่วยเหลือแก้ปัญหารถยนต์อยู่แล้วดอกไม้ไปแทรกกลาง เอาคนที่หนึ่งแทรกคนที่สองแทรกมันก็ยาวต้องเลื่อนอ่าน
ยาว
เพราะฉะนั้นเขาจะ ตัดแล้วก็เชิญออกจากกลุ่มก่อน แล้วก็ ปรับ เขาเรียกปรับ เขาเรียกนะปรับอะไรนะ <laughs> เหมือนทหารนะปรับทัศนคติให้เรียบร้อยก่อนนะคุณต้องจำนะครับ
แล้วก็ติใหม่ให้เรียบร้อยใหม่
เพื่อช่วยเหลืองานช่างให้ไวขึ้น การเดินทางมาครั้งนี้นะครับเราก็ได้แลกเปลี่ยนความรู้กันหลายสิ่งหลายอย่างในการทำงาน ต้องพัฒนางานแบบไหนทำให้รวดเร็วขึ้นเราจะพูดคุยกันทุกอู่ หรือนั่งกินข้าว ก็คุยกัน ถึงการทำงานแบบนี้ครับเราต้องช่วยกันให้งานไวขึ้น ก็ขอฝาก อาจารย์เบิ้มช่วยดูแลผู้ใช้รถใช้ถนนนะฮะ
ครับผม
หากตกบกพร่องอะไรก็คือมันต้องมีอยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าเรามันไม่ใช่บ่อย
ไม่ใช่ว่า
คือทุกอู่ต้องมีการผิดพลาดมันมีแต่ให้น้อย ถ้าผิดพลาดมา อู่ต้องขาดทุนอยู่แล้ว
ครับ
เป็นงานแก้ท
อ่านี่แก้
เราต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เราทำไป
ครับผม
เนาะ ก็ขอฝาก อู่อีกหนึ่งอู่ที่ทำมายาวนานยุคต้นๆของชมรมรวมช่างด้วยใจก็คืออู่เบิ้มเซอร์วิส ขอเบอร์โทรศัพท์เลยครับ
อ่าโอเบอร์โทรศัพท์ก็ 0822807626 ครับผม
ครับ ในอนาคต ศูนย์ซ่อมเชฟมาตรฐาน AC Delco ผมมาดูแล้วสถานที่ผ่าน
ครับ
ก็อยู่ที่อาจารย์เบิ้มถ้าอยากจะทำก็บอกนะครับเดี๋ยวเราจะจัดการให้เรื่องป้ายไวนิลแล้วก็แนะนำลูกค้าให้
ครับผม ครับ ครับผม
ไม่ว่าเชฟโรเลตฟอร์ดมาด้าคือในกลุ่มพวกเราเนี่ย พร้อมหมดทุกอย่าง
ครับ
นะ ได้ข่าวว่าล้างสมองเกียร์บ่อยใช่ไหม
อืม
การล้างสมองเกียร์นี่ยากไหมพูดให้ฟังหน่อย
ยาก ยากยาก
ยากเนาะ เพราะมันมีเศษเหล็กเข้าไปนิดเดียวไปค้ำไม่อยู่เนี่ยเสร็จเลยต้องรื้อใหม่เลยถูกไหม
ต้อง เริ่มใหม่เลยครับผม
เพราะฉะนั้นการล้างสมองเกียร์ ต้องล้างหลายเที่ยวนะครับเสร็จแล้วมาเป่าใส่ขวด ว่าน้ำมันที่ออกมาที่เศษเหล็กยังมีติดขัดหรือเปล่ายังมีเหลือหรือเปล่า เราล้างเที่ยวที่หนึ่งต้องเป่าใส่ขวด ทดสอบเที่ยวที่สองต้องเป่าใส่ขวดเที่ยวที่สามก่อนใส่เราก็ ทางเดินน้ำมันตั้งแต่ออยเกียร์สมองเกียร์ เราก็ใส่น้ำมันเข้าไปแล้วก็เป่าใส่ขวด แล้วก็มาดูว่ามีเศษเหล็กหรือเปล่า
ครับ
ถึงขั้นตอนการทำงานมันค่อนข้างจะยุ่งยาก ใช้เวลาเกินครึ่งวันนะครับถ้าสกปรกมากๆบางคันเป็นวันยังไม่จบก็มีนะ
ครับผม
เพราะว่า ในระบบเนี่ยสกปรกมาก ต้องล้างบางคันนะ5-6 เที่ยวถึงสะอาดก็มี
ครับ
เนี่ยเคยเจอใช่ไหม ที่เคสเนี่ยใส่เข้าไปแล้วติดแล้วก็รื้อมาใหม่เคยเจอไหม
เคยเจอ
เคยเจอนะครับ เพราะทางเดินนะ ดูในรูปนะเดี๋ยวเราอาจจะ มีรูปภาพสมองเกียร์ ส่งเข้าไปให้ดู เพื่อเป็นแนวทางในการ ซ่อมบำรุงรักษาของเจ้าของรถเพื่อ 1. ยืดอายุการใช้งานของเกียร์ เกียร์ไม่ได้พังง่ายๆนะครับ เกียร์ออโต้ไม่ได้พังง่ายๆเพียงแต่บำรุงรักษาผิดประเภทแค่นั้นเอง
ครับ
ถูกต้องไหมครับ
ครับผม
ตรงนี้ ช่างทุกท่านจะรู้ดี อ้าวสุดท้ายแล้วอยากฝากอะไรถึงผู้ใช้รถใช้ถนนและ อาจารย์ช่างในกลุ่มบ้าง เอาผู้ใช้รถใช้ถนนก่อน การเดินทางต้องทำอะไรก่อน
ก็ก่อนออกเดินทางก็ตรวจสภาพรถให้สมบูรณ์ 100%
ครับ
ครับ
แล้วก็บำรุงรักษาให้ถูกวิธี
บำรุงรักษาให้ถูกวิธี
ถามช่างดีที่สุดครับ ช่างจะแนะนำให้ว่า เครื่องยนต์ระดับนี้สมควรจะใช้น้ำมันเบอร์อะไรเกรดอะไรนะครับน้ำมันเกียร์ระดับนี้สมควรต้องใช้แบบไหน สมควรต้องเพิ่มประสิทธิภาพของเกียร์หรือเครื่องยนต์นั้น ผมแนะนำให้ถามช่างนะครับ พอช่างเขาทำไปแล้วนะก็ทำไม่ได้ผลเนี่ย งานตีกลับมา ช่างทั้งหมดทั่วประเทศก็ต้อง เข้ามาช่วยกันแก้ไขอันนั้นก็คือหมายถึงขาดทุนทันที
ครับ
ถ้าทำไม่จบนะครับ
ครับผม
อ้าว เดี๋ยวต้องเดินทางต่อไป หาดใหญ่และยะลา ไม่รู้พื้นที่สีแดงหรือเปล่ายะลา เพราะสมาชิก
น่าจะสีแดง
แดงใช่ไหม
ครับ
ครับ เพราะว่าสมาชิกก็ขอมา ก็ ถ้า สะดวกก็จะไปให้นะครับแต่ถ้า ไม่ปลอดภัยต้องขอเป็น งวดหน้า
ครับ
ให้สงบเรียบร้อยก่อนจะเดินทาง อ้าวสุดท้ายแล้วผมอาจารย์เบิ้มต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้ก่อนนะครับเพื่อเดินทางต่อสวัสดีครับ
ดีครับ